ร้าน Real Rider สาขาใหม่เปิดแล้วที่แฟชั่นไอแลนด์มีอะไรบ้างไปดูกัน รวมหมวกกันน็อกหลายแบรนด์หลากสไตล์ มี KYT มีทั้งแบบเต็มใบครึ่งใบ HJC ทรงวิบาก เต็มใบแล้วก็ครึ่งใบ Shark มีหมวกยกคางแบบ flip up หมวกเต็มใบและหมวกครึ่งใบ เบล คลาสสิก แล้วก็ทอล์คคลาสสิกแบบเต็มใบ และครึ่งใบ หมวกเรียวมีหลากหลายสไตล์ มีทั้งเต็มใบ ครึ่งใบ ทรงวิบาก touring และยกคางค่ะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยเสื้อการ์ด กางเกงการ์ด รองเท้าการ์ด ถุงมือนันไกมีหลากหลายแบบให้ลองเลือกค่ะ ถุงมือแบรนด์ Starfield Night มีทั้งแบบเต็มนิ้วแล้วก็แบบครึ่งนิ้ว โม่งและผ้าบัฟปลอกแขน แว่นกันแดดคลาสสิก และทำเป็นทำความสะอาด มีทั้งแบบเคลือบเงา เคลือบด้าน ล้างเบรก ล้างโซ่ น้ำมันเครื่องค่ะ แบรนด์ต่างๆ มีมูตุน และอุปกรณ์ safety ค่ะ เป็นสนับศอกเข่าของนันไกค่ะ มีอุปกรณ์จับโทรศัพท์ของ Motowolf ค่ะ มีทั้งจับแฮนด์และรูกระจกค่ะ มีทั้งแบบธรรมดาและสาย USB ค่ะ ในฝั่งของ Real Rider Kit นะคะ จะมีจักรยานและ balance bike ให้น้องๆหนูๆได้ทดลองขี่และเลือกซื้อค่ะ และนี่เลยอุปกรณ์ safety สำหรับน้องๆ มีหมวกกันน็อกทั้งเต็มใบ ครึ่งใบ สนับศอกเข่า ถุงมือ รองเท้า และเราไม่ได้มีแค่หมวกกันน็อกนะคะ ร้านเรายังเป็นตัวแทน Yamaha และ Vespa ค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาดูรถที่ร้านเราได้เลยค่ะ โปรโมชั่นเปิดร้านสินค้าทุกรายการลดตั้งแต่ 10% สูงสุดถึง 70% ตั้งแต่วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นค่ะ ร้าน Real Rider เปิดทุกวันค่ะ ร้านเปิดตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาค่ะ ร้านตั้งอยู่ในห้างแฟชั่นไอแลนด์ชั้น 3 ตรงประตู gate 7 ค่ะ หากไม่อยากพลาดสินค้าตัวใหม่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ร้าน Real Rider ไว้ด้วยนะคะ ค่ะ